สวัสดีครับ FC จะออกไป ล้างรถก่อนที่จะไปสุทธิสารนะครับ ไปด้วยกันนะครับ เป็น EP 2 คลิปที่ 2 เช้าวันเสาร์นี้นะครับ โอ้ รถมา มี 2 คันเลยนะครับ รถไปก่อน โอเค ปลอดแล้ว เราก็เดินทางต่อนะครับ มีคนเดิน มีเด็กๆด้วยนะครับ วันนี้วันหยุดเด็กๆไปเที่ยว น่าจะไปผู้ปกครองเนาะเห็นไหมครับขึ้นรถ ไปต่อนะครับสุทธิสาร ก่อนที่จะไปล้างรถให้สะอาดก่อนนะครับ รถสกปรกมากนะครับ FC สกปรกจริงๆ ไม่ได้ล้างมา 2-3 เดือน ตั้งแต่ช่วงฝนตก ต้องไปดูดฝุ่นนะครับไม่งั้น เวลาขับรถเนี่ยมันจะ <coughs> สกปรก <coughs> แล้วก็เหม็น มาถึงสำนักงานนิติเห็นไหมครับ FC ตรงนี้เป็นสำนักงานนิติมีเจ้าที่มีรปภ.มีช่าง นี่คือสำนักงานนิติลุมพินีคอนโดทาวน์ บดินทร์เดชารามคำแหงนะครับ ข้างหน้าก็จะ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้เนาะด้านหน้ามันฝั่งนี้ ทิศตะวันตกแต่มันยังเช้าอยู่นะครับทิศตะวันออกออกฝั่งนู้น ช่วงเย็นจะร้อนนะครับฝั่งนี้ก็จะร้อน เห็นไหมครับ FC ก็เมื่อสักครู่ก็ออกมาทางนี้นะครับ เมื่อสักครู่ไป เติมแก๊สนะครับ กลับมา ก็กำลังจะเดินทางต่อ รถเข้าช่องนะครับ Toyota 8480กำลังจะเข้าช่องจอด วันนี้ก็ขอให้ FC มีความสุขในการ พักผ่อนวันหยุดหรือบางท่านทำงานก็ขอให้ราบรื่นตลอดทั้งวันอย่าได้มีอุปสรรคนะครับ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ในหน้าที่การงานนะครับอย่าได้มีปัญหา แล้วก็สิ้นปีนี้ก็หวังว่า จะได้โบนัสนะบางท่านเนาะ สำหรับบริษัทของแอดเองที่เปิดกิจการ รับว่าความก็มีกำไรอยู่นะครับ จะปันผลโบนัสให้แก่พนักงาน ในสังกัด รวมทั้งผู้ตรวจสอบบัญชีด้วยนะครับบุคคลภายนอกก็จะให้นะครับเป็นสินน้ำใจในการที่ช่วยดูแล ระบบบัญชีหลังบ้านบริษัทนะครับก็เขาจะได้มีกำลังใจในการทำงาน ก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ อาจจะเป็น5หลักนะครับอาจจะให้โบนัสคนละ5หลักนะไม่เยอะนะครับ ไม่ใช่6หลัก7หลักนะไม่ใช่เป็นแสนนะครับสี่ก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจเนาะ จะให้กี่หมื่นก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็จะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ อาจจะไม่ลงเนาะจะไปเรื่อยๆครับ ก็จะเลี้ยวเข้าลาดพร้าว112พอปากทางก็เราก็ เดี๋ยวเข้าปั๊มเลยนะปั๊มเชลตรงนั้นมีที่ล้างรถนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้โหแสดงว่ามีรถ เขารดน้ำต้นไม้ฉ่ำเลยนะที่บดินทร์ข้างหน้าเมื่อสักครู่ ออกมาถนนใหญ่ถนนในซอยแล้วนะครับ ถนนสาธารณะในซอยแล้วนะครับ แดดค่อนข้างแรงแล้วนะ แดดจะแรงนะครับช่วงหน้าหนาว เพราะว่ามันไม่มีเมฆไม่มี อะไรคลุมเลยนะครับไม่เหมือนหน้าฝนหน้าฝนบางทีอาจจะเย็นๆแดดอ่อน เลี้ยวซ้ายนะครับ วันนี้ข้าวนึ่งขายเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆนะครับ FC ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆจนถึง ปั๊มเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไปเติมจะไปล้างรถนะครับ เดี๋ยวจะบอกเจ้าที่ว่าไม่ต้องเปิดกระโปรงข้างหลังเพราะว่า ไม่รู้ว่าตอนนั้นไปล้างอ่ะเขาเอาของหยิบของออกแล้วใส่ไม่ครบหรือเปล่าไม่ได้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่เป็นที่เรียกว่าสายชาร์จหายหมดเลย สายแบตพ่วงนะครับ หายหมดเลยนะครับ FC จอดรถขวางนะไอ้คนนี้เขาไม่รู้เรื่องเลยนะ จอดรถขวาง เกะกะ นี่อีกคันหนึ่งเห็นไหมครับข้างหน้าเห็นไหมมอเตอร์ไซค์ จอดอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เห็นไหมครับชนมันกระเด็นกระดอนเลย คือมักง่ายนะจะจอดยังไงก็จอดนึกจะจอดมันไม่ใช่ถนนบ้านตัวเองนะครับ ที่สาธารณะต้องให้เพื่อให้คนอื่นเขาใช้นะครับ อย่าหาทำนะครับแบบนี้ มาถึงหัวโค้ง เห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นย่านเรียกว่าย่าน อิสลามนะเห็นไหมเมื่อกี้ก็จอดแล้วเกะละกะนี่ก็จอดหลายทางอีก เราต้องค่อยๆคลานไปจริงๆนะแต่มันก็ไม่พ้น เขาอยากจอดเขาก็จอดนะครับ ต้องค่อยๆไปสิ นี่ มีป้ายโฆษณานิด โมโน รามคำแหง หนึ่งห้องนอนใหญ่ลดกว่าครึ่งล้านคอนโดขายยากนะ บ้านขายยากเนื่องจากว่ามีการปล่อย ธนาคารระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ คือถ้าไม่มีฐานเงินเดือน ที่ดีจริงๆอ่ะกู้ยากมากนอกจากว่าเราซื้อสดนะมีเงินสดในมือไปซื้อสดเลย อย่างนั้นโอเค ราคาไม่ถึงล้านเอาเงินไปซื้อเลยอย่างนั้นได้เลยนะครับสีโอนสด ไม่ต้องไปกู้แบงค์นะครับ ใครที่มีเงินเย็นในมือเนาะไปซื้อเก็งกำไรไว้นะครับแล้วก็ปล่อยเอาไว้ขาย เอาโบกอะไรนี่ นะครับเอาไว้ขายได้ขายเก็งกำไรนะครับถ้าใครมีเงินเนาะ ก็เงินต่อเงินนะครับ FC มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะที่ ออกจาก LPN แล้วก็ ไป ทำธุรกิจ ซื้อมาขายไปนะครับ ได้กำไรเป็นสิบสิบล้านเลยนะครับ ก็เป็นช่วงนั้นที่บูมเขาเรียกคอนโดบูมขายง่ายตอนนี้ก็ไม่น่าจะได้แล้วนะถ้าใครจะไปทำ ดอกเทาไรสวยงาม FC เห็นไหมครับซ้ายมือ ก็ใกล้จะถึงปากซอยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ ลงคลิป ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปที่ 4อันนี้คลิปที่3นะครับ เดี๋ยวจะไปรอล้างรถเดี๋ยวจะบอกเจ้าที่ว่าไม่ให้ เปิดกระโปรงไม่ให้ดูด ฝุ่นที่กระโปรงนะครับเพราะว่าเก็บของเต็มไปหมดเลย ไปล้างเฉพาะตัวข้างในรถนะครับ มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้ว โอเคนะครับจีลงคลิปแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ